พี่ครับ ผมยังไม่ได้ตัวละคร DJ ALok นะครับ พี่ขอร้องนะ โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAS Bass Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาวาดรูปฟีฟายตามคำขอกันนะครับทุกคน เป็นตัวละคร ALok หรือว่า ALok นะจาก เรื่องไม่ใช่เรื่องเสียจากเกมนะครับเกม ฟีฟาย นะ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถในการเพิ่มเลือดให้กับทีมตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนที่จะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ กับตัวละคร ALok หรือว่า ALok ไม่รู้ว่ามันจะอ่านยังไงนะทุกคน ผมขอเรียกว่า ALok แล้วกันนะ DJ นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ก็เช่นเคยครับ ผมก็จะทำการร่างไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันวาดได้ง่ายนั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้ในชีวิตจริงมันมีอยู่จริงนะครับ เป็นดีเจ ที่เปิดเพลงให้กับคนเต้นนั่นเองนะเป็นดีเจที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับ ในโลกความเป็นจริง แต่ว่าเกม Free Fire ได้เอาไปทำเป็น ตัวละครนะ ที่ชื่อว่า ALok นะครับ ซึ่งมันเท่มากเลยตัวนี้ใส่แว่นด้วยเป็นดีเจ ก็มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ ก็จัดให้เลยแล้วกัน โอเค ถ้าอยากจะวาดตามก็วาดได้ง่ายเลยนะครับ มันแค่ใส่แว่นนะ แล้วก็มีหนวดแค่นั้นเองนะทุกคน
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway.
ก็จะประมาณนี้นะครับ วาดมาแล้วก็จะลงสีเส้นผมให้กับมันเลยนะ เจ้า ALok แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะทุกคน เรียกว่าดีเจแล้วกันพ่อหนุ่มดีเจโอเคผมก็จะตัดไปตอนที่ผมลงสีเสร็จแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับดีเจของผมอย่างเท่เลยทุกคน ผมก็จะใส่ชื่อของมันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะ นี่อย่างเท่เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ตัวละครตัวไหนใน Free Fire ก็ขอกันมาได้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ Free Fire นะ จะเป็นตัวละครจาก การ์ตูนเรื่องไหนก็ขอกันมาได้เลยนะครับ วันนี้เป็นคิวของ Free Fire กันนะ ที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ โอเค คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับ คนที่เข้ามาดูใหม่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คนที่เข้ามาดูไม่ว่าจะติดตามหรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน ผมก็จะระบายสีชื่อมันเสร็จแล้วก็จะ ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครกันนะ อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอาละดีเจขอเพลงสักเพลงหน่อยสิ ได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน โยโย่ โอ้โหอยากเท่อะครับ บ๊ายบาย